ตอนนี้นะคะก็ได้รับสินค้าจากโรสโกแล้วนะคะ ที่สั่งกับบริษัทนะคะ เพราะว่าเวลาที่ขายของออนไลน์กับโรสโกนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าเองค่ะ เวลาสินค้าที่ตัวหมดนะคะ เราก็สั่งแบบนี้มาอีกนะคะ บริษัทก็จะส่งให้กับเรานะคะ หรือถ้า เราขายในออนไลน์นะคะ ก็คือเราไม่ต้องเก็บที่ตัวเองนะคะ เอาสินค้าจากบริษัทนะคะ บริษัทก็จะเป็นคนส่งให้กับลูกค้าเองนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยเราสั่งอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือสินค้ากำลังจะ ขายแล้วนะคะ ลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อย คือมาอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะได้อะไรบ้าง เปิดออกมานะคะ นี่คือบริษัทแพ็คให้นะคะ คือจะบอกว่า เขาแพ็คแบบมาอย่างดี แพ็คแบบเรียบร้อยมากนะคะ ทุกคน แล้วก็มีใบเสร็จให้ด้วยนะคะ เราสามารถที่จะเช็คดูได้นะคะ ว่าสินค้าตรงตามที่เราสั่งไว้หรือเปล่านะคะ สินค้าที่สั่งวันนี้นะคะ ก็คือเซรั่ม1กระปุกนะคะ แล้วก็กันแดด3หลอดนะคะ อันนี้คือลูกค้านัดรับแล้วนะคะ กับกันแดดค่ะทุกคน แล้วก็จะเหลือ2อันนะคะ ก็ไว้ขายต่อนะคะ ทุกคนเอาไว้แบบติดตัวไว้เวลาที่เราจะขายแบบออฟไลน์นะคะ เวลาที่เราจะขายออฟไลน์เนี่ยเราก็ให้สินค้าติดที่ตัวสักเล็กน้อยนะคะ เวลาที่เราจะแนะนำคนที่เรารู้จักหรือว่ามีใครสนใจเราก็สามารถที่จะเอาของนี้ให้กับลูกค้าได้เลย แต่ถ้าในออนไลน์นะคะ เราก็ไม่ต้องติดตัวนะคะ เราก็สามารถที่จะให้บริษัทจัดส่งได้เลยค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เลยนะคะ